สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาก็ หลุดไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นนะครับแอดก็จะให้ เลขเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ เด่น 3 นะครับ รอง 0 นะครับ ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะจับคู่ก็จะมีอยู่ที่ 30 31 36 37 39 01 02 06 07 09 นะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ ระวังนะครับท่านผู้ชม แอดก็จะให้ตัวกันนะครับ ตัวกันก็จะกันอยู่ที่ 11 กับ 67 นะครับ เลข 3 ตัว 1 3 0 2 3 0 6 3 0 แล้วก็ 7 3 0 นะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะครับแอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ